สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมเป็นเรื่องที่ สี่ กันค่ะสำหรับในเรื่องนี้ได้พระเอกหนุ่มหุ่นพี่หมีขวัญใจของใครหลายๆคนอย่างยุนกยุนซังมารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรใครที่กำลังคิดถึงพ่อหนุ่มคนนี้อยู่แล้วแล้วก็ถึงเวลาของคุณแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Rose Mansion แนวของเรื่องคือลึกลับระทึกขวัญและสืบสวนสอบสวนค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นพนักงานของโรงแรมแห่งหนึ่ง เธอมีพี่สาวอยู่หนึ่งคน ซึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอที่ Rose Mansion อยู่มาวันหนึ่ง เธอได้รับข่าวว่าพี่สาวของเธอนั้นได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เธอจึงพยายามออกตามหาพี่สาว โดยตัดสินใจกลับไปยัง Rose Mansion อีกครั้ง เพื่อสอบถามข้อมูลของพี่สาวว่าเธอหายไปไหน และหายไปได้อย่างไร ที่แมนชั่นแห่งนี้เองกำลังมีแผนที่จะ renovate ใหม่ทั้งหมด เมื่อเธอมาถึงแทนที่จะได้พบกับพี่สาว แต่เปล่าเลย นอกจากจะไม่พบพี่สาวแล้ว เธอยังมีความรู้สึกแปลกๆกับบรรดาเหล่าเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ข้างๆกันอีกด้วย ยิ่งเธอค้นหาความจริงมากเท่าไหร่ ความลับอันน่าสะพรึงกลัวก็ถูกเปิดเผยมากขึ้นเท่านั้นแถมยังแฝงไปด้วยเรื่องราวของความโลภในจิตใจมนุษย์ที่ยากแท้หยั่งถึง จนมันอาจจะนำพาเธอไปพบกับจุดจบความโหดร้ายก็เป็นได้ค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงอย่างไร พี่สาวของเธอหายตัวไปไหน จะมีชีวิตอยู่หรือไม่ เธอจะตามหาพี่สาวเจอไหม ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมด และมีจุดประสงค์ทำไปเพื่ออะไร เราไปร่วมกันสืบหาความจริงได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ อิมจียอน รับบทนางเอกของเรื่อง พนักงานโรงแรมสาวที่ออกตามหาพี่สาว หลังจากที่ทราบข่าวว่าพี่สาวของเธอนั้นได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทำให้เธอต้องกลับมาหาครอบครัวอีกครั้งที่ Rose Mansion การกลับมาในครั้งนี้ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป และยังนำไปสู่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวอีกด้วยค่ะ คนที่สองค่ะ ยุนกยุนซัง รับบทพระเอกของเรื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำแผนกคดีอาชญากรรมรุนแรง เขาเป็นเพียงคนเดียวที่คอยให้ความช่วยเหลือกับนางเอกในทุกๆเรื่อง ระหว่างการออกตามหาพี่สาวของเธอ เขาเป็นคนที่ถ้าได้ทำอะไรแล้วจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถที่เขามี ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูไว้ใจได้ แต่ความจริงแล้วเขากลับมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Class of Lie ในปี สองพันสิบเก้า เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่องแสดงคู่กับนางเอกสาวกึมแซลก ร่วมด้วยเชยูฮวา อีจุนยอง และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ เป็น Series แนวสืบสวนสอบสวนอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆ เกี่ยวกับการสืบหาความจริงของกรณีนักเรียนหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างปริศนา โดยความน่าสงสัยทั้งหมดเกี่ยวข้องกับบรรดานักเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งด้วย ซึ่งมีปัญหาพื้นฐานมาจากการบูลลี่กันในโรงเรียนค่ะ ป้าแนะนำเลยนะคะ Series เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของชาง ร่วมกับผู้เขียนบท Series ยูกับยอน สำหรับพล็อตของเรื่องนั้นไม่มีอะไรแปลกใหม่ แต่ทำไมทำไมมันถึงเร้าใจให้ป้าอยากดูก็ไม่รู้ค่ะ จากทีเซอร์ที่เราได้ดูกันไปนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันน่าดูมากๆ หลังๆมา Series แนวนี้ของเกาหลีทีมเขียนบทเขียนได้ดีค่ะ อีกทั้งยังสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูคือการที่เราเดาเนื้อเรื่องไม่ได้ แถมสับสนมึนงงไปอีกดูได้จาก Series ก่อนหน้านี้เลยค่ะ อย่างเรื่อง Beyond Evil หรือ Mouse ต้องยอมรับเลยว่าสองเรื่องนี้ดีงามจริงๆ มันเลยทำให้ป้าคาดหวังว่าในเรื่องนี้ทางทีมผู้สร้างเขาจะหยิบปมปัญหาอะไรมาถ่ายทอด มีวิธีพลิกแพลงเรื่องอย่างไรให้น่าสนใจค่ะถ้าดำเนินเนื้อเรื่องดีบทเด่น รับรองเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นม้านอกสายตาอีกหนึ่งเรื่องที่เราไม่ควรพลาด เพราะเดี๋ยวนี้เกาหลีเขาไม่ได้ถนัดแต่แนว rom-com แล้วนะคะ แนวลึกลับ ระทึกขวัญ ฆาตกรรม และสืบสวนสอบสวนก็ดีไม่แพ้กันเลย นอกจากนี้ตัวละครหลักอย่างพระเอก จริงๆแล้วเขาจะเข้ามาช่วยเหลือนางเอกจริงไหม มีอะไรแอบแฝงอยู่อีกหรือเปล่า แถมความจิตของเหล่าบรรดาเพื่อนบ้านของนางเอก ดูไม่มีใครปกติสักคนเลยค่ะ สร้างความกดดัน ความอึดอัด ความน่าขนลุกให้ได้รู้สึกตลอดเวลา เราคงต้องไปตามดูในเนื้อเรื่องกันแล้วค่ะ ทางด้านนางเอกอย่างอิมจียอนยังให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตอนที่เธอได้อ่านบทครั้งแรก เธอยังรู้สึกตื่นเต้นกับเนื้อเรื่องว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจากนี้ มันทำให้ฉันละสายตาจากการอ่านบทนี้ไม่ได้เลย ซึ่งในแต่ละตอนมันจะมีการพัฒนาเนื้อเรื่องจนทำให้คุณขนลุก ส่วนทางด้านพระเอกอย่างยุนกยุนซางเองก็ให้สัมภาษณ์ไว้เช่นเดียวกันว่าเขาอ่านบทเรื่องนี้จนเพลินลืมเวลาไปเลย แล้วเขาพร้อมแล้วที่จะแสดงถ่ายทอดมุมมองใหม่ๆให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะ แหม ออกมาเคลมกันขนาดนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะคะ คงต้องจับยัดลง list ไว้อีกหนึ่งเรื่องแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร นางเอกจะตามหาพี่สาวเจอหรือไม่ แล้วในแมนชั่นนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันศุกร์ทาง TVing on air อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี on air สัปดาห์ละ สี่ อี พี อาจมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลัง ส่วนช่องทางรับชมย้อนหลังในไทยยังไม่มีนะคะ คงต้องดูใน Google กันแล้วล่ะค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series จะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ